สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ่าวยุทธคนเมืองศรี ไปกันเลย สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับลุงป้าน้าอาทุกท่านครับ สบายดีนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ อาจจะไม่สบายเอาได้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการทำงานนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ ผมก็กำลังติดกระดาษกาวนะครับ ด้านหลังกรอบรูปนะครับ จุดประสงค์เพื่อป้องกันฝุ่น หรืออะไรที่เข้าไปในกระจกนะครับ แล้วก็ทำให้กรอบรูปดูเรียบร้อยนะครับ ก็ผลงานที่ทำเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามมากครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวติดกระดาษกาวด้านหลังอย่างเดียวนะครับ โอกาสหน้าผมจะมาทำตั้งแต่การขั้นตอนการตัดจนถึงทำเสร็จ ห่อแล้วก็ทำเป็น อี พี อี พี ไปเลยครับ เพื่อจะได้ให้เห็นการทำงานนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาติดตามรับชมช่องวิถีบ่าวยุทธคนเมืองศรีนะครับ สิ่งใดที่อาจจะไม่สวยงามหรือทำตัดต่อไม่ค่อยสวยก็กราบขออภัยท่านมาด้วยนะครับลุงป้าน้าอาเพราะว่ายังไม่เก่งนะครับ ก็ฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องนี้นะครับ ช่องน้อยๆอันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีมาตลอด ขอบคุณนะครับ